พอกาแฟของเราเย็นตัวลงวิก็นำมาใส่โหลไว้นะคะ เวลาจะกินหรือเวลาจะขาย เราก็ตักใส่น้ำแข็งเป็นแก้วๆแบบนี้ค่ะ คนสักเล็กน้อยนะคะ ตักใส่ลงไปเลยหนึ่งกระบวย
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะมาสอนชงกาแฟเย็นสูตร ห้า ลิตร เอาไว้ไปทำขายกันนะคะ ไปดูส่วนประกอบได้เลยค่ะ น้ำเปล่า ห้า ลิตร กาแฟสำเร็จรูปตราเนสกาแฟเรดคัพใช้ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม น้ำตาลทราย สามร้อย กรัม ผงครีมเทียมตราคอฟฟี่เมท สามร้อย กรัม นมข้นหวานตราคาร์เนชั่น ขนาดน้ำหนักสุทธิ ห้าร้อยห้า กรัม ใช้ สอง กระป๋อง นมข้นจืดตราคาร์เนชั่น ขนาดน้ำหนักสุทธิ สี่ร้อยห้า กรัม ใช้ สอง กระป๋อง เริ่มทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เรานำน้ำเปล่า ห้า ลิตรนี้ ไปตั้งไฟให้เดือด พอน้ำเดือดเต็มที่แล้วเราก็ปิดแก๊ส แล้วก็ยกหม้อมาได้เลยค่ะ วิจะทำการชงเลยนะคะ ให้ทำทุกอย่างขณะที่น้ำยังร้อนๆอยู่ได้เลยค่ะ อย่างแรกก็ให้เราใส่เนสกาแฟลงไปเลย ต่อด้วยน้ำตาลทราย คอฟฟี่เมด ยังไม่ต้องรีบคนนะคะ เดี๋ยวคอฟฟี่เมดเขาจะค่อยๆจมน้ำลงไปเองค่ะ ให้เราต่อด้วยนมข้นหวานได้เลย ใช้สองกระป๋องค่ะ ขูดลงไปให้หมด และสุดท้ายคือนมข้นจืดค่ะ อันนี้เป็นลักษณะของนมข้นจืดนะคะ คือจะเป็นน้ำเหลวแบบนี้ค่ะ เรียกว่านมข้นจืด เวลาซื้อก็ให้เลือกซื้อตามกระป๋องที่วิโชว์ไว้ได้เลยนะคะ ซื้อให้เหมือนเลยค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปหมดแล้วเราก็คนได้เลย ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะคะ สีก็สวยมากๆด้วย พอเราคนจนทุกอย่างละลายดีหมดแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พอกาแฟของเราเย็นตัวลงวิก็นำมาใส่โหลไว้นะคะ เวลาจะกินหรือเวลาจะขาย เราก็ตักใส่น้ำแข็งเป็นแก้วๆแบบนี้ค่ะ คนสักเล็กน้อยนะคะ ตักใส่ลงไปเลยหนึ่งกระบวย ชิมกันดูค่ะ อืม อร่อยค่ะ รสชาติเข้มข้นมากแล้วก็กลมกล่อมด้วย กินแล้วรู้สึกตื่นขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ทางบ้านลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าทำขายเนี่ยรับรองว่าลูกค้าติดใจแน่นอนเลยค่ะ จะทำใส่โหลแบบวิหรือว่าจะบรรจุขวดก็ได้นะคะ ถ้าบรรจุขวดเนี่ยสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นอยู่ได้สองสัปดาห์ค่ะ วันนี้วิขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ